โอ้ยปวดท้องแหน่หั่นนะ มันมีคนว่าแถวนี้ เอามันหิมปลานี่แหละ ข้านเข้าไปลึก เฮ้ยปวดอย่างนอกบาดนี่ หยาข้าหน่อยก็จะเป็นไรเนาะ ง่อยมันถึงขอนนี่นะจังปวดโป้งดี เป็นน้ำน้อยสมกะเยี่ยมเย็นนะมา เสียงเอียงนะหันคอคอแขกแขกเอ้า คุยผู้ใดนะฮันนี่ มึงอย่ามานี่เด้อมึงอย่ามานี่หนหนหนเฮ้ยอยาอยาอยาเฮ้ย ว้าย เป็นยังไงล่ะบ้านนี้เฮ้ยตายแล้วกู โอ้ย ช่วยแต่นอกบ้านนี้ อย่างไรนี่เฮ้ยขี้โอ้ยมาอ่อนซ้อนแต่นอกบ้านนี้ โอ้ยคุยพี่บ่าเอ้ยนี่เหม็นแย่ ถูแมงขอนนี่ละเออเฮ้ย แก่ทีมท่านตัวเสียกันเลย ยังไงละบ้านนี้ นี่ เว้ย ขนาดของเจ้าของยังเหม็นอยู่เนาะหามเอ้ยเออ ฝนจะตกว่าฝนมานี่ เอาไม่ละค้อนเอาอันที่ว่าเอาก็เสียดาย เอา ทั้งเปียกทั้งเหม็นละกูบัดนี้ ค้อนเมียนี่ละเอ้ยต่างซักเสียน้ำทางหอดบ้านมันสิบ่ร้อนบ่วะ